าะลึกชายแดนที่ยูเครนนะฮะวันนี้จะพาไปที่แนวรบของยูเครน ตอนเนี้ยที่ยูเครนยังยันอยู่ยังเจาะไม่ถึงเคียฟ ที่เขาวิเคราะห์กันว่าจะบุกเคียฟยึดยูเครนได้ภายในสองวันกลับกลายตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์กลายเป็นหนึ่งวันเท่ากับแปดวัน รัสเซียยังทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า ทหารราบกับรถถังยังบุกเข้าเมืองหลวงเคียฟไม่ได้ติดอยู่รอบนอก เพราะว่าทหารที่ชายแดนนั้นยันอยู่ มันเป็นการรบในป่าครับแล้วก็มีการทำกับดักรถถัง อือฮึ พวก ที่เป็นทหารยูเครนชายแดนส่วนมากเป็นทหารอาสานะครับ บ้างเป็นโปรแกรมเมอร์บ้างเป็นทนาย บางคนเป็นอัยการนะครับมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย อายุมีตั้งแต่ยี่สิบแปดปีถึงสามสิบหกปี ก็คือยังแข็งแรงอยู่ ไม่มีอาวุธหนักนะครับคือไม่มีพวกปืนกล ไอ้ห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่า ไม่มีเครื่องขุดทุกอย่างใช้แบบบ้านๆนะฮะ ขุดหลุมเพาะก็ใช้พลั่วขุด อืมสู้มาก เขาบอกว่า โปรแกรมเมอร์ วัยยี่สิบห้าบอกว่า ที่มาสู้ก็เพราะว่า เขา สู้เพื่อบ้านเกิดยูเครน อืมแม่ เหตุผลแม่งมีแค่นี้แหละ บางคนได้ฝึกแค่วันเดียว แล้วก็บอกว่าพร้อมแล้ววันเดียวกูก็พร้อมที่จะรบแล้วขอแค่ ขอแค่ได้สู้อ่ะอืมขอแค่ได้สู้ขอแค่ได้ปกป้อง บ้านตัวเองนะครับอันนี้เป็น เป็นเป็นอัยการเป็นอัยการหญิงนะครับ เธอยอมรับว่าเธอกลัวแต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ ก็เหตุผลเดิมก็ต้องสู้เพื่อบ้านเกิดตัวเอง เธอถูกฝึกให้เป็นคนปฐมพยาบาล ทหารจริงๆอ่ะมาสอนเธอในส่วนที่สำคัญสำคัญก่อนเช่นแผลโดนยิงต้องทำยังไงวิธีห้ามเลือดต้องทำยังไงเพื่อช่วยเพื่อนของเขาเพื่อช่วยคนในหมู่บ้านของเขา นะครับผม แล้วก็มีหนุ่ม หนุ่มวัยยี่สิบแปดปีบอกว่า ถ้าทางเคียฟส่งเสบียงส่งกระสุน มาไม่ทัน ถ้าต้อง เหลือแค่มือเปล่า ก็ จะสู้กับพวกรัสเซียด้วยมือเปล่าใช้ skill มีดนะครับในการสู้ผมจะฆ่าพวกรัสเซียด้วยมือเปล่าเลยเพราะผมรู้ ทุกตอกซอกซอยทุกมุมของถนนในหมู่บ้าน อันนี้หนุ่มน้อยวัยยี่สิบแปดบอกนะครับ มี หน่วย ขุดหลุมเพาะพวกที่ทำเกี่ยวกับกับดัก มีหน่วยสู้ระยะประชิด pattern มีปฐมพยาบาลเติมเลือด แต่ อันนี้คือสงครามจริงนะครับ มัน ชุบไม่ได้แบบในเกม เพราะฉะนั้นคนที่เชียร์อยู่ เชียร์ให้สงบดีกว่านะฮะ อย่าให้รบกันเลย ผมอ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ไปทางยูเครน ส่วนมากจะเชียร์ให้สงบ แต่พวกสลิ่มรัสเซียน คือไม่รู้ว่ากระหาย กระหายเลือดมาจากไหนนะฮะ แล้วก็สงสัยด้วยว่าเป็นเป็นความสงสัยที่ช่างโง่เขลา เอ่อ to uh, สลิ่มรัสเซียน if you able to read English or anything, everything, whatever in English, you will get me why I knew, because I read that in English. ถ้ามึงแปลออกก็แปลเอานะครับสำหรับพวกสลิ่มใจแคบทั้งหลายนะฮะหรือไม่ใช่สลิ่มแต่ใจแคบก็ ก็ไม่เป็นไร นะครับคอมเมนต์มาได้ ผมพี่กู กดถูกใจให้หมด เพราะว่า ผ่านจุดนั้นหมดแล้วนะครับความเกลียดชังความอิจฉาสารพัดสารเพ ก็มาอัปเดตอะไรที่สื่อหลักเขาเข้าไม่ถึงแต่พี่เข้าถึงให้ฟังกัน สวัสดีครับ